ในตรังครับที่ว่าลง
มีว่าที่ผู้สมัครอะค่ะ
หลายคนนะครับตรงเนี้ย ว่าว่าที่ผู้สมัครหลายคนตรงเนี้ย ทางตัวรัฐมองว่าอย่างไรครับ
ครับ ตอนนี้ผมไปหาเสียงเนี่ย มันจะมีปัญหากับชาวบ้าน นะครับก็สงสัยว่าทำไมมีสองคน คือมีคุณหมอหวานกับนายรัฐผู้กลาง ผมก็บอกว่าทางพรรคเนี่ย ก็ให้ ไปหาคะแนนนิยมมาแล้วก็มี การเปรียบเทียบว่า ใครมีศักยภาพสูงกว่า นะครับ แต่บัดนี้เนี่ยมันระยะมันใกล้เข้ามาแล้ว นะครับผมอยากให้พรรคเนี่ย มั่นใจว่า คนหนึ่งคนใด ในในหนึ่งในสองคนเนี่ย จะได้รับ การ คัดเลือก ผมว่าทางที่ดีที่สุดควรจะเป็นการ ทำโพล นะครับ ทำโพลให้ให้ออกมาว่า ไม่ว่าหมอหวานหรือผมรัฐผู้กลาง คนหนึ่งคนใดที่โพโพ โพดีขึ้นชี้ขาดก็เอาคนนั้น ไม่ไม่เวลาไปหาเสียงลำบากมากเพราะชาวบ้านเขาลังเล นะครับ
ความไม่ชัดเจนลักษณะนี้ค่ะจากการลงพื้นที่ของเราเนี่ยข้อมูลทางกายภาพที่ชาวบ้านเขาสะท้อนมากับเราเนี่ยค่ะที่เรารู้สึกว่าเป็นผลกระทบเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็ก็มีผลกระทบมากเพราะว่าความมั่นความไม่มั่นใจของ ของประชาชนเนี่ยเราถือเป็นหลักใหญ่ นะครับ เป็นหลักสำคัญเพราะว่าเขาจะได้ มุ่งมั่นว่า ช่วยหาเสียงก็ดี ช่วยกิจการของเราก็ดีถ้าว่า ได้ผมเนี่ยเขาจะช่วยอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าว่าไปได้คุณหมอหวานเนี่ยเขาจะไปพรรคอื่นหรืออย่างไรเนี่ยเขาก็จะได้ดำเนินการไปเพราะมันระยะมันใกล้เข้ามาแล้ว
การทำโพลหาตัวผู้สมัครเนี่ยเป็นเรื่องใหม่หรือเปล่าสำหรับเพื่อไทยเพราะว่าที่เราเห็นกันในโซนภาคใต้เราจะเห็นการทำโพลของพรรคการเมืองเก่าแก่ก็คือประชาธิปัตย์ของเพื่อไทยเนี่ย
เอ่อผมเห็นที่จังหวัดตรังนี่มีการทำโพลนะครับที่เขตกันตังเนี่ย นะครับแล้วก็ใครได้ก็เอาคนนั้นไป นะครับแต่ว่าที่ตรังนี่ไม่ค่อยทราบข่าวนะจะมาครั้งนี้แต่ผมอยากให้ทางพรรคเนี่ยได้ดำเนินการ นะครับคงไม่ยากเพราะว่าใช้เวลาแค่วันเดียวสองวัน ก็เสร็จ เสร็จแล้วใครก็จะได้ทำงานให้เพื่อพรรค พรรคก็จะได้ผลดีจากการทำโพลครั้งนี้ นะครับไม่ต้องมา ลังเลกันไปลังเลกันมาชาวบ้านมีปัญหามากนะครับเรื่องนี้ ก็ใกล้จะเรียน ท่านหัวหน้าพรรคให้จัดการเรื่องนี้ให้ให้ด่วนด้วย นะครับเพราะมันก็ระยะมันใกล้มาแล้ว แล้วผมก็ทำงานเต็มที่อาจจะไปไล่ดูหรือว่าดูใน เฟซบุ๊ก อะไรต่ออะไร ผมทำเยอะผมทำวันหนึ่งตั้งสี่ครั้ง นะครับเช้า เที่ยงแล้วก็บ่ายแล้วก็ค่ำกลางคืน ผมทำตลอดมีแต่ฝูงคนเยอะ ผมจะทำแต่ละแห่งนี้ก็มีคนตั้งแต่ร้อยขึ้นไป นะครับ ป่านนี้ผมเจอคนเป็นเป็นหมื่นแล้ว นะครับ ผมอยากให้หัวหน้าพรรคเนี่ย เร่งรัดเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ
ทราบว่าคุณรัฐเองเนี่ยค่ะเพิ่งขึ้นไปที่พรรคแล้วก็ได้พูดคุยเรื่องนี้กับพรรคยังไงบ้างคะเรื่องตัวผู้สมัครของตรังค่ะทางพรรคให้คำตอบยังไงมาบ้าง
เอ่อทางพรรคก็ คงจะให้คำตอบมากไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเขา เขาเคาะเนี่ย เขาจะเคาะเอาคนที่ที่ว่ามีผลงานดี แต่ผมนี่ก็มาว่าทีหลังของการเคาะของหมอหวาน แต่จริงๆแล้วผมนี่คนพื้นที่แท้ๆนะครับไม่เหมือนหมอหวานคุณหมอหวานนี่เขาอยู่ไปอีกอำเภอหนึ่งแล้วญาติพี่น้องทางนี้ไม่มี ผมนี่มีญาติพี่น้องเยอะ แล้วก็ผมเกิดที่นี่มาเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว และผมก็เคยผ่านการเลือกสจในเขตนี้สทในเขตนี้ผมก็เลือกได้ ผมมีคนที่ รู้จักเยอะนะครับญาติพี่น้อง ร่วมกันมาตลอด แล้วผมเป็นคนที่ต่อต้าน คน รุ่นก่อนของ เสื้อเหลืองนะครับผมคนเดียวแค่นั้นที่อยู่ในเขตนี้นะครับ แล้วผมก็สู้ได้มาตลอดจนเดี๋ยวนี้เป็นเวลาเป็นสิบสิบยี่สิบปีนะครับ สู้มาแล้วก็ไม่เคยผลัดเปลี่ยนมีหลายพรรค มีหลายพรรคมาชวนผมลงนี้ผมไม่เอา นะครับเพราะเพื่อไทยนี่ ผม นิยมรัก ท่านทักษิณเป็นเป็นจิตใจนะครับ ครับ
โดยส่วนตัวของคุณประกิตเองเนี่ยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เดินหาลงพื้นที่หาเสียงเพราะว่าเป็นว่าที่ผู้สมัครเหมือนกันแล้วมาถึงวันนี้เนี่ยค่ะเรามองสถานการณ์แบบนี้ของพื้นที่ของเขตหนึ่งจังหวัดตรังไว้ยังไงบ้างคะ
ครับในช่วงแรกเนี่ยทางพรรคก็ได้ประกาศผมนะครับเป็นผู้ ประสงค์ที่จะแจ้งความจำนงเป็นผู้สมัครของพื้นที่ตรังเขตหนึ่งนะครับแล้วก็พรรคได้ประกาศเป็นทางการมา อย่างน้อยก็สองสามครั้งแล้วครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเขาได้ก็ได้ประกาศ คุณหมอหวานนะครับซึ่งใน ทุกวันนี้นะครับชาวบ้านก็ยังคิดว่าผมยังเป็นตัวผู้สมัครอยู่นะครับผมก็ ไม่ไม่ไม่ทราบว่าจะตอบชาวบ้านว่ายังไงนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องปล่อยไป ให้ไปเป็นตามธรรมชาติไปไปก่อนนะครับ ส่วนพื้นที่ในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้เดินร่วมกิจกรรมกับคุณรัฐผู้กลางนะครับ ซึ่งอดีตคุณรัตน์ ภูกลางนี้ก็เคยเป็นผู้สมัครไทยรักษาชาตินะครับ ซึ่งในครั้งนั้นก็โดนยุบพรรคก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าฐานคะแนนเสียงของคุณรัตน์ ภูกลางก็ยังแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับและวันนี้คุณรัตน์ ภูกลางนี่ได้เดินถือว่าเต็มพื้นที่แล้วนะครับชาวบ้านก็ให้การสนับสนุนคนเก่าคนแก่เนี่ยหลังจากที่ผมได้ติดตามคุณรัตน์ไปไม่ว่าพื้นที่ในงานศพพื้นที่ใน หมู่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับชาวบ้านก็ยังคิดถึงก็ยังบอกว่าพร้อมที่จะสนับสนุนคุณรัตน์ ภูกลาง ให้เป็นผู้แทนจังหวัดตรังในช่วงระยะเวลาที่พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั่วทั้งประเทศนะครับ ในตามนโยบายว่า เพื่อไทยคิดใหญ่นะครับทำเป็นเพื่อไทยทุกคนนะครับ
ที่ว่าการทำโพลเนี่ยจะเรียกความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
การทำโพลเนี่ยผมว่า น่าจะ เป็นการ ทำให้พรรค ได้มีการตัดสินใจและก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าควรที่จะส่งใครลงสมัครนะครับก็ฝากทางกรรมการบริหารพรรคนะครับใน คณะกรรมการที่ดูแล คัดสรรตัวผู้สมัครนะครับทางสุดท้ายแล้ว น่าจะ เป็นผลดีกับพรรคแล้วก็ตัวผู้สมัครนะครับก็ควรจะทำโพลนะครับผมก็ขอฝากไว้ครับ
อาจทำตัวไม่ดี ขี้โมโหชอบเอาแต่ใจ